โอ้หัวฟูไหม ผมยาวล่ะ สวัสดีครับพบกับช่องนายเอกนะครับ พี่น้องวันนี้นายเอกพามาดักหนูนะครับ อยู่โซนอยุธยานะเอ้ยโมแมนนครนายกนะครับวันนี้โมแมนอยุธยานะพี่น้องอย่าเข้าใจผิด ก็วันนี้ก็เป็นไม้ข้าวเหลืองนะครับ พี่น้อง เป็นไม้ข้าวเหลือง แล้วก็เป็นสวนกล้วยนะครับ เป็นไม้ข้าวเหลืองแปลงยาวๆครับความพุ่นก็เป็นหน้าล่างนะครับ เข้าสิไปดักหน้าล่างแต่เข้าสิใส่ไว้นี่แน่จักหน่อยนะครับกับลงอันนี้พร้อมครับของช่องพีอีสานพาสปอร์ตครับผมพี่เบิ้มครับพี่เบิ้มอีสานพาสปอร์ตไปส่งมาให้ใส่ครับพี่น้องก็เดี๋ยวเฮามาลองเบิ่งกันว่ามื้อนี้ เฮาสิได้หนูกลับบ้านบ่หรือว่า เฮาสิเฮากลับบ้าน <laughs> แต่ออเดอร์นี่สั่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะพี่น้องอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเฮามาลุยดักกันเลยมา มาเบิ่งกันว่าสิมีหนูบ่แปลงนี่ นะครับ ก็ได้ไม้แล้วก็ขออ่าเจ้าของนาเพิ่นนะครับนี่ ตรงข้ามนั่นก็เป็นเจ้าของนาเพิ่นนะครับ ผมก็ได้ขอแล้วโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาลุยเลย นี่ ครับเดี๋ยวเฮาสิก็สิดักฟังนี้นํ ไปทีละหน่อยๆนะครับแล้วก็ ดักแปลงข้าวเคี้ยวนี่ไปเรื่อยๆดักบ่วงไว้พร้อมดักดวงไว้พร้อมแซมไปนักแซมกันไปนะครับ กันพอลองลองหนูใหญ่ รอยรอยรอยเท้าหนูใหญ่นี่ก็เฮาก็สิลุยได้นะครับพี่น้องโอเคไปลุยเลย พี่น้องครับ ถือว่าฟุกครับแต่บ่รู้ว่าสิเป็นยังไงแต่ทางแลนดีพี่น้อง นี่ครับ ผมดักมาตั้งแต่ปากทางพุ่นยางน้อยเรื่อยๆ เป็นหน้าเกียวพี่น้อง ทางดีพร้อมครับ ทางล่องยาง นี่พี่น้อง ห้องตะเกียวไปเมื่อเช้านี่ครับ สิรวยก็รวยอยู่นี่แหละครับสิจนก็จนอยู่นี่แหละครับพี่น้องผมสิต้อมลงเบิดเลยแต่หมายผมเนี่ยดักไปพุ่นก็มีนะครับ อยากดักพุ่นก็แห้งก็มีเพราะมันเป็นหน้าล่างพี่น้องทางยับเลยเก็บไปกินมื้ออื่นก็ได้โอเคครับเดี๋ยวเอามื้อนี้กัน เอาหน้าเกียวกันลุยพี่น้องลุยส่งดีแล้วพี่น้อง นี่ใส่มาทะเลวอยู่ เฮ้า ส่งดีครับมาดีมาดี ใส่ถือปองเพิ่นน่ะ <laughs> โอ้ย ตีนกพี่น้อง โอเคครับ ถึงนกด้วยพี่น้อง นี่แต่มันเป็นลูกอยู่ นี่ครับ ปล่อยได้อพี่น้อง บ่เอาดอกเพราะว่ามาหาหนูบ่ได้มาหานก ครับติดบ่วง นี่ ไป อย่ามาติดบ่วงนะ ไปไปไงก่อนจักนกอีหยังดอก ไป เบิ่งก็บ่รู้เรื่องคือไก่นี่หัวก็เด้เนี่ย ไป นี่นะครับ ไป คน ไปอย่ามาติดบ่วงเด้อ เฮ้ยโอเคครับพี่น้อง บ่วงหมานบ่วงหมาน มาหาหนูบ่ได้มาหานก โอเคครับ ให้มันไปไงก่อนพี่น้องมันตัวน้อยอยู่ <laughs> ไปไปปล่อยไปโอเคครับพี่น้องครับ นี่ผมก็ว่างดวง ว่างดวงพร้อมว่างกับเหล็กพร้อมนะครับ ครับ ห้อยกัดเด้อพี่น้องผมว่างตรงห้อยกัด นี่ผมว่าผมเห็นห้อยกัดอีกห้อยหนึ่ง ครับ เดี๋ยวผมจะว่างไว้สองหม่อง หนึ่ง พี่น้อง แล้วก็สิข้ามไปตรงข้ามคน ตามหลัง ว่างไปหาหลังนะครับ มาหันเห็นคือจังหนูแลนมาทางนี้แหละ ตัวดำคีมีเลยพี่น้องโอเคครับ ผมสิว่างไว้นี่แหละ ลงกลับเล็งหาหลังครับ ตอนนี้ก็ได้ดักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ทั้งเบิดผมลงไว้แถวนี้นะครับ ลงไว้แถวนี้แล้วก็ลงไปแถวหุ่นนะครับ แถวหุ่นยาวเลยพี่น้องตั้งแต่ตรงนี้ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ยาวไปฮอดพุ่นจนนั่น ของเขาเกี่ยวนะครับตอนนี้กับพระจันทร์กำลังอะไร นี่ เขาก็มาเบิ่ง ตอนนี้ ผมได้ดักแล้วแล้วก็รอละครับก็จะไปหาอย่างกิน ที่การดักครับกับห่างจากพื้น หนูออกแล้วพี่น้อง นี่หนูออกเร็วนะครับ หนูออกเร็วด้วยพี่น้อง เรียนโคกขากโคกขากอยู่ ป้านี่ก็ออกนะครับหนูออกเร็วโคกขากป้าพุ่นก็ออกเมื่อนี่หนูออกครับ เอ๊หนูออกครับนี่แสดงว่ามีไฟมากวนพี่น้อง กันนี่เป็นสภาพไม้ข้างหลัง แต่หนูออกแล้วพี่น้อง หนูออกแล้ว เราต้องมาเบิ่งกันว่า แรงเขาจะมีผลงานดีบ่นะครับ กะ ผมว่าไม้นี่ค่อนข้างโอเคเลยแหละแต่มันเป็นเขาเหลืองพี่น้องพี่น้องเห็นผักไทรป่ะครับ มื้ออื่นนี้ มื้ออื่นเนี่ยเฮาสิเก็บไปออม <laughs> นะครับ เสียงหนูโคกขากโคกขากนี่พี่น้องได้ยินบ่ โอเคครับเดี๋ยวมื้อแลง เฮามาละหนูกัน เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามื้อแลงสิได้จักแต้ม เฮาสิรวยหรือสิจนขึ้นอยู่กับ ไม้นี่นะครับมื้อแลงโอเคครับแค่มันหยังมาอยู่ในป่าพี่น้อง ต้องบอกหลายตัวพี่น้องเห็นตามันนั่นๆเรียบๆ อ้าแมว แมวเหี่ยงมาเป็นสิบปุ่น ตายตายตาย อืม โอ้ ไป โอ้ยแมวสิบโอ้คนนี้ โอ้ย แต้มแรกของค่ำคืนมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ยสนนะครับ เดี๋ยวเตรียมกัน อ๋อ นะ งามครับ หนูปลาเขาครับโซนปาล์มครับ โอเคครับพี่น้อง นี่สวยๆเลยครับตัวงามเลย เอาไปตั้งบ่วงก่อนโอเคครับเดี๋ยวเบิ่งไปช็อตไปช็อตไปครับไปหลุมนมพี่น้อง อ๋อครับ ผมต้มเลย นี่ครับ สวยๆพี่น้องแจ๋วครับแจ๋ว โอเคครับ ได้เนาะตัวนี้ค่าหลักเลยพี่น้อง สวยครับ แจ๋วครับพี่น้องโอเคครับ นี่ครับพี่น้องโอ้โห มันกินหนูผมอีกแล้ว หนูเลี้ยงนะพี่ ปั๊บปั๊บ นี่ ครับ สวยงามพี่น้อง แจ๋วๆเลยนี่ครับ สวยโอเคครับพี่น้อง พี่น้อง ถึงหนูทำมาหันนก พี่เต้า พี่เต้าไปทางอื่นเดี๋ยวพี่เต้ามาติดบ่วงผม เต้าหันหัวไปทางบน นะครับ ตัวนึงพี่น้อง นี่พี่เต้ามันมาอีกเหรอ จะมาติดบ่วงไปพี่เต้า ไปทางเงินพี่เดี๋ยวเขามาติดบ่วงอีก โอเคครับ เห็นเห็นพี่น้อง เบิ่งกัน ยังละดำดำ โอ้ย โอเคครับพี่น้องโอเคครับเบิ่งบ่ได้ครับ นกพี่น้องบอกแต่ว่านกโอเคครับ ตัว เดียวกันคล้ายๆกันนี่คือจังผมปล่อยไปแล้วครับ ครับพี่น้อง โอ้ยหมานกอีหลีเด้อมื้อนี้ นั่นก็นกพี่น้อง ผมบ่ให้ซูมให้เบิ่งดอก ถือแต่นกมื้อนี้ โอ้ย นี่ครับหนูครับ น้องครับโอเคครับ พี่น้อง ลูกนก <laughs> ไป ไป พุ่นแม่เพิ่นฮ้องอยู่พุ่น <laughs> โอเคครับปล่อยเข้าไป <laughs> อ้าวรู้สึกว่าจะมีแต้มพี่น้อง เริ่มล่มเริ่มล่ม โอ้ ครับ พี่น้อง เขาข้อยังเต็มโอเคครับสวยๆครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ เจ๋วเลยครับ โอ้ สุดยอดครับพี่น้องโอเคครับ มองหันผมได้ยินเสียงปืนพี่น้อง รั่วหลายๆนัดเลย ผู้ใดบุญยิงปืนเว้ย นี่ครับพี่น้อง ริมคลองครับ หนูมีแต่ใส่งามเลยพี่น้อง นี่ครับ น้องเห็นปะ โอ้สวยๆพี่น้องแจ๋วโอเคครับ เก็บก่อนหลักเป็นสั้นๆข้างหน้าพี่น้อง โอ้ โอ้ยผมขามมาหลายหลังแล้วบ่ พี่น้องไปเบิ่งหลังนี้กัน มันถือเด้ ฟังกัน นั่นว่าแต่ตัว นี่ครับ ฟังทางนี้ใส่โดดๆหลังหนึ่ง ถือครับ หลังพุ่นก็ถือโอเคครับเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนพี่น้องขอเก็บตัวนี้ก่อน นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยว ผมใส่ดวงใส่วะหลังอีกหลัง เดี๋ยวพี่น้อง โอ้สวยๆเลย โอ้งาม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 ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องโอเคครับ ขออนุญาตเก็บกันพี่น้องว่า เอ็นเพราะอะไร โอ้หนูทองขาวครับ ตัวใหญ่พี่น้องหนูทองขาวเนาะ พี่น้องเห็นปะ ฮะ ตัวใหญ่เด้ ตัวใหญ่เลยครับโอเคครับเจ้าครับพี่น้อง แต้มฝั่งนี้นะครับฝั่งนั้นผมเห็นเป็น ติดเลี่ยงๆหลัง มีบอส้นครับพี่น้อง โอ้ย คัน นี่บอส้น อ้าวเรียบร้อยครับ มันจะขามแม่น นี่ครับ แต้ม นี่ลั่นครับ นี่ลั่น อันนี้ก็ลั่น พี่น้อง อันนี้เรียบร้อยครับ เขาข้อเลยครับ พี่น้องเห็นปะ เรียบร้อยครับแจ๋ว ประมาณนี้โอเคครับ โอเคครับพี่น้อง แถว มองนี้ถือสองตัว โอเคครับสำคัญครับพี่น้อง ก็วันนี้เดือนแกล้งครับ มาสรุปแต้มครับทั้งเบิดยี่สิบสามแต้มครับพี่น้อง ยี่สิบสามแต้มนะครับ ครับมีแต่รุ่นใหญ่เลยพี่น้อง รุ่นใหญ่อยู่ โอเคครับ มีเรื่องให้เราฟัง ผมเห็นอีหยังบ่อยู่หมองอุ้มใหม่นี่ นะครับ แต่เฮาสิบ่กวนเขานะครับ สิบ่กวนนะพี่น้อง อยู่ไผอยู่มัน โอเคครับพี่น้อง วันนี้อยู่กับสภาพ หมายครับสวนปาล์มแล้วก็ ปลาเขาพี่น้องน่า อยู่ผู้เดียว ตาย่านนะครับ แต่ นั่งอยู่พี่น้อง ผมว่าผมเห็นนะพี่น้องเห็นผมวะโอเคครับ โอเคครับ เดินทางกลับบ้านแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับพี่น้องบ๊ายบาย ก็ตอนนี้เวลา ห้าทุ่ม สามสิบเจ็ดนะครับ ก็ผมกลับมาเฮ็ดหนูเรียบร้อยแล้วครับ มื้ออื่นสิได้เมียสิได้ไปขายเด้อ ได้สี่โลครับยี่สิบสามตัว ยี่สิบสามตัวได้สี่โล ครับหนูตัวใหญ่นะครับตัวงาม ถุงละโลครับหนึ่งสองสามสี่ สอง ครับ โอเคพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ นี่ให้พี่น้องมืออย่างให้พี่น้องมือ ลูกหนูแผงครับพี่น้อง ผมขุดมาได้อันนี้มุมผมนะครับเมียโจ๊กสันหกกับหก โอเคครับ บ๊ายบายพี่น้องสวัสดีครับ